สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า วันนี้แบบมาอีกแล้วเนาะแบบมาแป๊บแป๊บน้องเจนต้าหนูมาสวัสดีลูกวันนี้ มาสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เห็นเราใส่หมวกไหม วันนี้ที่เมืองของแหววเขาจัดงานวันฮาโลวีนจ้ะเด็กๆอยู่ที่นี่เขาจะต้องไปเคาะประตูบ้านตามบ้านคนเนาะแล้วเขาก็จะมีพวกลูกอม พวกช็อกโกแลตต่างๆ ให้กับเด็กๆจ้ะตามจริงวันนี้ไม่ใช่วันนะฮาโลวีนจ้ะแต่ว่าที่เมืองของแหววอยู่อ่ะเขาจะจัดตรงกับวันเสาร์เพราะว่าวันฮาโลวีนจริงๆน่ะตรงกับวันพฤหัสที่จะถึงนี่จ้ะแต่ว่าเมืองของเราเขาจัดวันนี้ไงวันเสาร์เขาไม่อยากให้เด็กๆ เลิกโรงเรียนมาเราก็ต้องรีบไปเคาะประตูบ้านคนในวันฮาโลวีนใช่ไหมล่ะ เรากว่าจะแบบว่าไปเดินรอบๆหมู่บ้านกว่าจะกลับมาบ้านกินข้าวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมล่ะ มันก็จะดึก เพราะว่าตื่นเช้ามาเด็กๆเขาต้องไปโรงเรียนทางเมืองของเราน่ะเขาก็เลยเปลี่ยนมาจัดเป็นวันเสาร์วันเสาร์นี่แทนจ้ะแต่ว่าเมืองอื่นๆก็แล้วแต่เขตแต่ละที่เนาะแต่ว่าเมืองข้างๆของเราน่ะเขาจัดก็ตรงวันฮาโลวีนพอดีจ้ะวันที่31แต่ก็บ้านเราน่ะจัดวันที่26จ้ะตอนเนี้ยแบบกำลังเนี่ยเราจะให้ดู รีดชุดรีดผ้าให้บิลลี่จ้ะบิลลี่เขาแต่งตัวไงเขาจะแต่งตัวเป็นแวมไพร์แต่เราน่ะไม่แต่งปีนี้ปกติเราจะแต่งตัวเป็นแม่มดใช่ไหมปีนี้เราไม่แต่งจ้ะเพราะอากาศข้างนอกมันหนาวหนาวหน่อยๆเนาะเราก็เลยไม่อยากจะใส่เป็นชุดกระโปรง ถ้าใส่เราก็ต้องใส่เสื้อคลุมแล้วมันก็ไม่เห็นอย่างนี้ใช่ไหมมองไม่เห็นที่เราใส่เราก็เลยใส่เสื้อธรรมดา แต่ว่าก็ใส่หมวกอ๋อของบิลลี่เขาจะแต่งเป็นแวมไพร์แต่นี่เรากำลังจะรีดผ้าให้บิลลี่ อันนี้เป็นเสื้อซับในเนาะเสื้อข้างใน เสื้อข้างใน นี่จ้ะ ส่วนเด็กๆเขากำลังแต่งตัวกันส่วนน้องชบาก็น้องเจนต้าเขาแต่งตัวเป็น character เป็นตัวละครในหนังเรื่องหนึ่งจะเป็นหนังการ์ตูนเนาะเป็นหนังการ์ตูนสองตัวละครนี่เขาเป็นพี่ชายแล้วก็น้องสาวน้องชบาอ่ะเขาแต่งเป็นเด็กผู้ชายเป็นพี่ชายส่วนน้องเจนต้าที่ใส่ชุดเมื่อตะกี้สีชมพูใช่ไหมนั่นคือน้องสาวจ้ะเขาแต่งตัวเป็น character ของการ์ตูน เดี๋ยวยังไงเพื่อนๆของน้องชบา น้องเจนต้ามาบ้านบอกก่อนแล้วบอกก็จะพาเด็กๆเขาไปเคาะประตูบ้านคนเนาะเพื่อที่จะไปขอช็อกโกแลตจ้ะเดี๋ยวยังไงตามไปดูกันเลยจ้ามาจอดรถไว้บ้านเพื่อนของบิลลี่จ้ะ
Saying trick or treat, right?
เด็กๆเยอะเลยจ้ะ พ่อเดินคุม
Hi, girls. How are you? Good. Pick another piece. There you go. Okay.
Thank you.
Look at the lollipop.
เด็กๆสนุกสนานกันเลยจ้ะ
Hello? I got lights. I got monsters in my yard. Like, why the hell are you skipping my house on Halloween?
What's wrong, Juju?
เสียงรถมอเตอร์ไซค์ มีพ่อมาคุมจ้ะ ไม่รู้ว่าบ้านหลังนั้นมีคนอยู่ไหม เด็กๆไปเคาะประตู เราจะให้ดูสปอนจ์บอบจ้ะแล้วก็แพทริกมีไดโนเสาร์ด้วยจ้ะนู่นตรงนั้น มีไดโนเสาร์สองตัวอยู่ตรงนู่นจ้ะสปอนจ์บอบด้วยแล้วก็แพทริก <laughs> ท้องฟ้า สีแบบอย่างแปลกเลยเราจะให้ดูจ้ะแต่ว่างาม
Daddy, we go to the house.
You gotta go to Oktoberfest. Hey, listen.
I'm like, I see her pictures with the phone.
What's his name? Joey. Hi, Joey. How you doing?
What's that? Yeah, he just. Yeah.
เด็กๆเยอะเลยจ้ะ
After this, can I have your fire?
Fire's cool. Keep it nice and warm. I love that.
Oh my god.
Right. Whenever I go in that liquor store in next to ShopRite,
There you go. Trick or treat.
คนเยอะจริงๆจ้ะ คนเยอะจริงๆจ้ะ เริ่มมืดนิดๆแล้วจ้ะ เด็กๆเดินไปเคาะตรงประตูบ้านหลังนั่นจ้ะ บ้านในหมู่บ้านเนี่ยสวยจริงๆเลยจ้ะ หลังนี้เขาเพิ่งทำใหม่เนี่ยกำลังก่อสร้าง บ้านในหมู่บ้านนี่สวยทุกหลังเลย หลังไอ้อย่างใหญ่อะ
Anthony, can you say thank you?
เด็กๆไปเคาะประตูอยู่ตรงนู้น <laughs> ไม่รู้ว่ามีคนอยู่บ้านไหม
Yeah, let's just keep walking.
<laughs> เราจะให้ดูบ้านหลังนี้จ้ะ หลังไอ้อย่างใหญ่อย่างงามเลยดัว หมู่บ้านเนี่ยบ้านงามจริงๆจ้ะมีแต่หลังใหญ่ๆงามๆเลยด้วย ไม่ใช่บ้านสิคฤหาสน์เนาะหลังใหญ่แบบนี้ คฤหาสน์จ้ะ
Oh, that's Colorado.
โอ้ได้ดูรถคันนี้จ้ะ มืดแล้วจ้ะ มืดแล้ว
Can you walk straight? Is that the Easter Bunny? Oh my god. $5 for a picture. Yep. For $5.
อากาศเย็นสบายจ้ะแต่ว่าแหววน่ะหนาว แหววใส่เสื้อแขนยาว ลูกๆเดินตามหลัง เดินกับผู้บ่าวแวมไพร์จ้ะ บิลลี่ มีคนมาขอถ่ายรูปกับบิลลี่เต็มเลยจ้ะเขาบอกว่าบิลลี่แต่งเหมือนมากๆเลยเหมือนแวมไพร์จ้ะ มีเด็กวัยรุ่นมาขอถ่ายรูปด้วยเต็มเลย Yes, we go back. มืดแล้วจ้ะยังมืดเลย เด็กวัยรุ่นปั่นจักรยานกัน คนเยอะจริงๆจ้ะ มืดแล้วจ้ะแต่ว่าคนก็ยังเดิน เดินเคาะประตูบ้านคนอยู่จ้ะ นู้นลูกๆอยู่ตรงนั้น หมู่บ้านนี่กว้างจริงๆจ้ะมีแต่บ้านหลังงามๆเลย ลูกๆอยู่ตรงโน้น นั่นจ้ะเด็กๆก็ไปขอลูกอมขอช็อกโกแลตอยู่ตรงโน้นจ้ะ
It does. Doesn't match your fit. I bet. It matches my fit better.
ขับรถมาส่งเจน่าจ้ะมาถึงบ้านเจน่าแล้ว
Bye.
เดี๋ยวให้น้องชบาเดินลงไปส่งเจน่าจ้ะก็ตรงประตูบ้าน
Wait your turn.
เด็กๆได้ขนมกันเต็มเลยได้ช็อกโกแลตกันเต็มเลย มาส่งเจน่าเราก็จะไปส่งเพื่อนของน้องเจนาต้าที่บ้านจ้ะมาส่งเจน่าก่อน
Bye. Nice meeting you.
Bye sweetheart sweet dream. บ้านเจน่าอยู่ในป่าจ้ะแม่เจน่ามาเปิดประตูบ้านละเข้าไปในบ้านละ